พาณิชย์เจ็ดร้อย อันหนึ่ง มนุษย์และเทพยดา จะได้ซึ่งทางสวรรค์ และทางพระนิพพานก็ต้องอาศัย คบนักปราชญ์ เหมือนนิทาน พาณิชย์ เจ็ดร้อยเป็นต้น กิระ ดังจะได้ยิน มาว่าในการที่ล่วงไป สตะ สตวานิชา ยังมีพ่อค้าสำเภาเจ็ดร้อยขึ้นสู่เรือ สำเภา แล่นไปในท้องมหาสมุทร ครั้นถึงเจ็ดวันสำเภาก็ แตกน้ำพุ่งขึ้นมา พ่อค้าทั้งหลายก็พากันกลัวแก่ความตายพากันวุ่นวาย กราบไหว้ บวงสรวงซึ่ง เทพยดาที่ตนนับถือ เอโกปุริโส ยังมีบุรุษผู้หนึ่ง เมื่อวันลงเรือสำเภา ได้รับ พระไตรสรณคมและศีลห้าประการถวายทานแก่พระสงฆ์แล้วจึงลงเรือสำเภามา บุรุษผู้นั้นนั่งอยู่กลางนาวาพิจารณา ซึ่งทานและศีลเป็นต้น ไม่มีความร้อนรน กระวนกระวาย ชนทั้งหลายจึงถามว่า เหตุไรท่านจึงไม่กลัวความตาย บุรุษนั้นจึงบอกว่าเรามีจิตบริสุทธิ์ อยู่ในศีลห้าประการ ถึงจะดับสังขารก็คงไปสู่สวรรค์ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่กลัวความตาย ชนทั้งหลายจึงถามว่า ศีลห้าเราทั้งหลายจะรักษาได้ไหม บุรุษนั้นจึงบอกว่า รักษาได้ ชนทั้งปวงจึงพากันดีใจจึงขอรับศีลห้า บุรุษนั้นก็จัดคนทั้งหลายเป็นเจ็ดพวก พวกละร้อย พวกร้อยที่หนึ่ง รับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงข้อเท้า พวกร้อยที่สองรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงเข่า พวกร้อยที่สามรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงสะเอว พวกร้อยที่สี่รับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงสะดือ พวกร้อยที่ห้ารับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงนม พวกร้อยที่หกรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงคอ พวกร้อยที่เจ็ดรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงปาก ครั้นชนทั้งหลายรับศีลแล้วบุรุษที่ เป็นอาจารย์จึงประกาศว่า ศีลห้านี้แหละเป็นที่พึ่งของท่านทั้งปวง ไม่มีสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งแล้ว ท่านทั้งปวงจงมาตั้งมั่นใน อยู่ในศีลเถิด ครั้นประกาศแล้วก็พากัน จมลงไปในน้ำ กาลังกะโร ตา เมื่อชนทั้งหลายทำการกิริยาตาย ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พร้อมกันทั้งสิ้นด้วยกุศลการรักษาศีลห้า เมื่อใกล้จะตาย เพราะเหตุนั้น เทพยดาทั้งหลายจึงชื่อว่าสตุลปกานิยกะ เทพยดาด้วยได้รับธรรมของ สัปปุรุษ คือศีลห้า จึงได้พากันขึ้นไปบังเกิดเป็นเทพยดาพร้อมกัน วิมานของเทพยดาที่เป็นอาจารย์นั้นสูงร้อยโยชน์ ตั้งอยู่ท่ามกลางแห่งเทพยดา ที่เป็นศิษย์ วิมานเทพยดาที่เป็นศิษย์สูงสิบสองโยชน์ ล้อมวิมาน เทพยดาอาจารย์เสวยสุขอยู่ในวิมาน ดาวดึงส์ เทพยดาที่เป็นศิษย์ทั้งหลายมีความยินดีในสมบัติ ครั้นพิจารณา ไปก็รู้ว่าสมบัติเหล่านี้ เราได้ด้วยอาศัยอาจารย์เป็น สัปบุรุษ เทพยดาทั้งหลายปรารถนาจะกล่าวสรรเสริญคุณ เทพยดาที่เป็นอาจารย์จึงชวน กันลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าใน พระ เชตวันเมืองสาวัตถี ถวายอภิวันทนาพระมหามุนีแล้ว จึงกล่าวเป็นคาถาสรรเสริญคุณเทพยดา ที่เป็นอาจารย์ เทพยดาที่หนึ่งกล่าวคาถาว่า สัพพิเรวะ สมาเสถะ สัพพิ กุเพทะ สัทวังสตัง ส ธามะ มัญญายะ ไสโยโหติ นะปาปิโย สัพพะ ทุกขาปมุจจติ แปลว่าบุคคลปรารถนาความสุขใน อริยา บท ห้าคือ นั่งนอนยืนเดินแล้ว ให้พึง คบนักปราชญ์ ผู้มีปัญญาอันประเสริฐ จึงมา ละเสียซึ่ง บาปอกุศล ยกตนให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เทพพยดาที่สองกล่าวคาถาว่า สภิเรวะสมาเสถะ ละ ปานัง ละพติ นายโต แปลว่าบุคคล จะได้ซึ่งปัญญาก็อาศัยคบนักปราชญ์ไม่ได้ ในสำนักแห่งคนพาล เปรียบดังน้ำมันเกิดแต่ผล ไม้ทั้งหลายมี ผลมะพร้าว เป็นงา และงาเป็นต้น ไม่เกิดแต่เหล็ก กรวดทรายชั้นใดก็ฉะนั้น เทพพยดาที่สามกล่าวคาถาว่า สภิเรวะสมาเสถะ ระ โสกมะเชนะ โสจติ แปลว่าบุคคล จะไม่เศร้าโศก ในท่ามกลางแห่งบริษัทที่เศร้าโศกก็อาศัยแก่คบนักปราชญ์ ไม่ได้ ในสำนักแห่งคนพาล เหมือน วัตถุนิทานนางมัลลิกา ภรรยา พันธุลเสนาบดี กิระ ดังได้ฟังมาว่ามีราชบุตรคนหนึ่ง ชื่อพัน ธุลกุมารอยู่ในเมืองกุสินารา ได้เรียนศิลปศาสตร์ในสำนักอาจารย์เดียวกันกับ พระยาปเสนทิโกศล โสภะ ธุลกุมารโร พันธุลกุมารนั้นพานางมาริกาผู้เป็นภรรยา ออกจากเมืองกุสินารามาสู่เมืองสาวัตถี ได้เป็นเสนาบดีแห่งพญาปเสนทิโกศล นางมาริกานั้นคลอดบุตร ทีละคู่ ทีละคู่สิบหกคน เป็นบุตรสามสิบสองคนบุตร ทั้งสามสิบสองคนนั้นได้เรียน ศิลปศาสตร์เป็นผู้ฉลาดอาจหาญ มีบริวารคนละพันคนละพัน คิดเป็นสามหมื่นสองพัน อยู่มาวันหนึ่งชาวเมือง เป็นความ กันด้วยทรัพย์สิ่งของ ตุลาการพิพากษา ให้ผู้หนึ่งแพ้ ด้วยไม่ยุติธรรมเห็นแก่สินจ้างสินบน ขันเห็นพันธุลเสนาบดีเดินมา ผู้ที่แพ้ก็น้อมคำนับแล้วก็เล่า ซึ่งเหตุให้ฟัง พันธุลเสนาบดีก็ไปโรงพิพากษาพิจารณาเป็น ยุติธรรมแล้วจึงตัดสินให้ผู้แพ้กลับเป็นผู้ชนะ ตามยุติธรรม เตชนาครั้งนั้น ชนทั้งหลายก็พากันทำสาธุการแก่ พันธุลเสนาบดี พญาปสิ ปเสนทิโกศล ได้ทรง ทราบซึ่งเหตุนั้น จึงรับสั่งให้ถอดตุลาการผู้นั้นเสีย จากหน้าที่ ให้ตั้ง พันธุลเสนาบดีเป็นผู้พิพากษาตุลาการ คนเก่าก็เสื่อมจาก ลาภและยศ ครั้นล่วงกาลนาน มาตุลาการ ผู้นั้นก็กราบทูลว่า พันธุลเสนาบดีคิดกบฏจะเอาสมบัติ พระยาปเสนทิโกศล บรมกษัตริย์ ก็ทรงเชื่อ จึงให้ราชบุรุษ ให้ถือเพศเป็นพวกโจรไปเที่ยวปล้นชาวบ้านประจันตคาม จึงรับสั่งให้พันธุลเสนาบดีกับทั้งบุตร สามสิบสองคนออกไปจับพวกโจรทั้งหลาย พันธุลเสนาบดีกับบุตรสามสิบสองคน รับพระราชโองการ แล้วก็พากันไป พระยาปเสนทิโกศลก็ต่างราชบุรุษทั้งหลายให้ตามออกไปฆ่า พันธุลเสนาบดีกับบุตรทั้งหลายให้ตายสิ้นด้วยกัน ตั้งทิวสัง ในวันนั้น นางมัลลิกา อาราธนาพระสารีบุตรกับพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยมาฉันในบ้าน ขณะนั้นมีหนังสือลับมาถึงนางมัลลิกาว่า มหาโย ธาฆ่าพันธุลเสนาบดีกับบุตรทั้งหลายตายหมดแล้ว นางมัลลิกาได้ ทราบเหตุก็ไม่ บอกให้ลูกสะใภ้ ทั้งหลายรู้ เก็บหนังสือใส่ไว้ในพกแล้วก็ถวายทานแก่พระสงฆ์ มีองค์ พระสารีบุตรเป็นประธานขณะนั้น ทาสี ทำภาชนะแตกเฉพาะหน้าพระสารีบุตรและนางมัลลิกา พระสารีบุตรจึง ว่าแก่นางมัลลิกาว่า ท่านอย่าทำใจให้หวั่นไหวด้วยภาชนะที่แตกนั้นเลย ของที่ควรจะแตกก็ต้องแตก ของที่ควรจะดับก็ต้องดับ เป็นไปตามธรรมดาของสังขาร ท่าน อย่าทำจิตใจให้ฟุ้งซ่าน วุ่นวายสาตัง สุตวา นางมัลลิกาได้ฟัง พระสารีบุตรตักเตือนสติครั้งนั้น จึง ชักหนังสือออกมาจาก พกแล้วก็อ่านให้พระสารีบุตรฟัง จึงว่าข้าแต่ พระผู้ เป็นเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้รู้เหตุอย่างนี้ข้าพเจ้ายังไม่หวั่นไหว เหตุไรจึงมาเสียใจด้วยภาชนะแตกเท่านี้ ครั้งนั้นพระสารีบุตรก็ แสดงธรรมเทศนาแก่นางมัลลิกา แล้วก็พาพระสงฆ์กลับไปสู่วิมาน สา มัลลิกา ฝ่ายนางมัลลิกาก็เรียก มาซึ่งลูกสะใภ้ทั้งหลาย บอกความว่า สามีของเจ้าทั้งปวงเขาฆ่าตายด้วย ไม่มีความผิด พระ เพราะอกุศลทุจริต ที่ทำมาแต่ชาติก่อน เจ้าทั้งหลายอย่าได้เดือดร้อนร่ำไรโศกา อย่าโกรธแก่ พญาอมาตย์เลย นางมัลลิกาสั่งสอนลูกสะใภ้แล้วก็นั่งอยู่ ลูกสะใภ้ทั้งปวงก็ไม่เศร้าโศกร้องไห้ ในการ ครั้งนั้น